ภาพความทรงจำในวันวาน ภาพการให้การต้อนรับอาคันตุกะสำคัญระดับประเทศที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน ภาพบรรยายให้ความรู้กับนักศึกษาที่มาเยี่ยมชม บรรยายพิเศษงานสัปดาห์ห้องสมุดณมหาวิทยาลัยรามคำแหง ดำเนินการจัดการอบรมหลักสูตร ครูสอนเสริมวิชาการโครงการเรียนร่วม มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ภาพประทับใจในครูและศิษย์ก่อนอำลาไปปฏิบัติงานกับองค์การสหประชาชาติ งานในหน้าที่ของอาจารย์วิมล อ่องอัมพร เมื่อจบการศึกษาปริญญาตรีทางศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และได้รับการฝึกอบรมวิชาชีพครูสอนคนตาบอดจากมหาวิทยาลัยบอสตันคอลเลจและ Perkins School for the Blind จากประเทศอเมริกาแล้วผมได้ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดมาเป็นระยะเวลาหลายปีด้วยกัน ในตำแหน่งครูสอนคนพิการชั้นหนึ่ง กองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ในปีพุทธศักราช 2532 ออกจากตำแหน่งลูกจ้างประจำของกองการศึกษาพิเศษ โดยได้ไปทำงานกับองค์การ International Rescue Committee หรือ IRC ภายใต้การดำเนินงานของสหประชาชาติในตำแหน่งผู้อำนวยการการศึกษาพิเศษ ค่ายอพยพผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ณ ค่ายไซทู ตำบลตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี งานของผมส่วนใหญ่จะเป็นการจัดรูปศูนย์บริการเบ็ดเสร็จสำหรับคนพิการ กล่าวคือมีโครงการเริ่มต้นตั้งแต่เด็กทารกแรกเกิดเป็นเด็กพิการไม่ว่าจะพิการอะไร เราจะมีแผนก Infant Stimulation ช่วยเด็กเหล่านั้นทั้งด้านฝึกอบรมพ่อแม่ของเด็กพิการประสานงานกับโรงพยาบาลในค่ายและช่วยในด้านการบำบัดให้เด็กทารกอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 5 ขวบ การบริการจะประกอบด้วยการรักษาทางการแพทย์ กายภาพบำบัด การฝึกบิดามารดาและตัวเด็กพิการเอง กล่าวได้ว่าแผนก Infant Stimulation นี้ช่วยเด็กพิการตั้งแต่อายุ 0 ขวบจนกระทั่งถึงเด็กวัยก่อนเรียน คืออายุประมาณ 4-5 ปี ชั้นประถมศึกษาของเด็ก หรืออาจกล่าวไว้เป็นชั้นแรก ความจริงแล้วไม่อาจเทียบกับมาตรฐานของการศึกษาของเด็กไทยได้ใกล้เคียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เด็กพิการทุกประเภทในค่ายอพยพเขมรจะมาเรียนร่วมกัน รวมทั้งเด็กปกติ ซึ่งเป็นพี่น้องของเด็กพิการเหล่านั้น หรืออาจจะเป็นเด็กในละแวกโรงเรียนเฉพาะของเด็กพิการ เรียนตั้งแต่ 5-6 ปีจนถึง 15 หรือ 18-20 ปีก็มี แล้วแต่กรณีหลักสูตรก็ใช้ของเด็กปกตินั่นเอง เรายังมีโครงการไปเยี่ยมช่วยฝึกอบรมทั้งเด็กและพ่อแม่ถึงบ้าน ที่เราเรียกโครงการเด็กนี้ว่า Community Based Rehabilitation หรือ CBR โครงการนี้กล่าวได้ว่าช่วยคนพิการในค่ายอพยพได้อย่างทั่วถึง เกือบทั่วทุกคน อย่างไรก็ดีทางโรงเรียนยังมีโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพของเด็กพิการ โดยการฝึกอาชีพและโครงการฝึกหัดครูสอนคนพิการด้วย ครูปกติชาวกัมพูชาเหล่านั้นยังไม่สู้จะมีประสบการณ์ในการสอนคนพิการมากเท่าไหร่นัก ตัวพวกเขาเองก็ยังมีความรู้ในขั้นพื้นฐานค่อนข้างจำกัด เนื่องด้วยการเรียนการสอนของชาวค่ายผู้อพยพนั้นเป็นไปอย่างตามมีตามเกิด สุดแต่จะมีโอกาสเรียนหรือไม่เท่านั้น กล่าวได้ว่าความรู้โดยเฉลี่ยของครูเอง ก็มีประมาณผ่านการศึกษามาราว 5-6 ปีเท่านั้น ดังนั้นจะมีการฝึกอบรมครูไปด้วยในตอนบ่าย และให้เขาทำการสอนตอนเช้า จึงเป็นวิธีที่ทางองค์การ IRC ทำการสอนเช่นนี้ตลอดมาในระยะเวลา 2 ปีครึ่งที่ผมทำงานอยู่กับองค์การนี้ กล่าวได้ว่าการบริการคนพิการในค่ายอพยพนั้นได้ผลดีขึ้นตามลำดับ จนเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง กล่าวคือเรามีครูที่รู้เขียนอ่านหนังสือเบรลได้ สามารถแปลหนังสือเบรลกลับไปเป็นหนังสือธรรมดาและกลับไปกลับมาได้คล่อง หนังสือเบรลเขมร เรามีครูเช่นนี้ประมาณ 10 คน ครูอีกจำนวนเท่าๆกันสามารถสื่อสารและใช้ภาษามือหรือภาษาเขมร สอนคนพิการหูหนวกชาวเขมรได้ นอกนั้นยังมีผู้รู้เกี่ยวกับด้านกายภาพบำบัดอีกด้วย สำหรับครูสอนเด็กเรียนช้าหรือเด็กปัญญาอ่อนนั้นไม่สู้จะมีปัญหามากนัก เพราะไม่มีอะไรลึกซึ้งซับซ้อนในการเรียนการสอนมากเท่าไหร่นัก ส่วนมากแล้วเราจะเน้นการช่วยเหลือตนเองได้ในการดำรงชีวิตประจำวันและให้ช่วยตนเองได้อย่างมีอิสระ ประกอบอาชีพบางอย่างได้ และสามารถขายของหรือทำอาชีพส่วนตัวได้ มีดนตรีเขมรโบราณ และมีนักดนตรีคนพิการมากมายที่ประสบความสำเร็จภายในค่ายของเขา คนตาบอดสนิทสามารถเดินได้ทั่วค่าย โดยใช้ไม้เท้าที่ทำด้วยไม้ไผ่ เก้าอี้เข็นก็ทำด้วยไม้ไผ่ และวัสดุที่หาได้ภายในค่าย ส่วนคนพิการที่เป็นผู้หญิงก็เรียนเย็บปักถักร้อย การฝีมือและอื่นๆได้ ส่วนการเกษตรกรรมเช่น การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ คนพิการก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับคนพิการบ้านเราเหมือนกัน ผมทำงานอยู่ในค่ายอพยพชาวกัมพูชา 2 ปีครึ่ง ยังมีงานอีกมากที่ช่วยเหลือผู้อพยพเหล่านั้น แต่พวกเขากำลังจะกลับบ้านกลับเมืองของเขา และโครงการการศึกษาพิเศษ ก็อาจจะนำเอาไปขยายการบริการดังกล่าวนี้ ในประเทศกัมพูชาในอนาคตก็ได้ ในระยะนี้สภาคนพิการทุกประเภท แห่งประเทศไทยเราก็มีโครงการเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาว โดยที่ประเทศไทยฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และข้าราชการจากสาธารณรัฐประชาชนลาว ทั้งบุคลากรที่เป็นคนปกติ และเป็นคนพิการ เรายังไปเยี่ยมดูงานในประเทศลาวด้วย ในระหว่างนี้ยังมีข้าราชการลาวเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมและดูงานในประเทศไทยอีกหลายท่าน ขณะนี้ผมมีตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมประชุมกับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนพิการทั้งภายในประเทศ สหประชาชาติและต่างประเทศ เช่น ได้เข้าร่วมประชุมกับ Rehabilitation International หรือ RI ที่ประเทศจีน เข้าร่วมประชุม Expert Group Meeting ของ ESCAP ได้รับเชิญจากประเทศสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ให้ไปประชุมดูงานและไปบรรยายให้องค์การต่างๆ วิทยุหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ญี่ปุ่น ผมมีความเห็นว่าคนพิการเมื่อช่วยตนเองได้แล้ว ควรสามารถช่วยครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติ และรวมถึงช่วยมนุษยชาติตามลำดับ ผมก็ได้ตั้งปณิธานไว้ตั้งนานแล้วว่า เมื่อตนเองมีโชคดี มีโอกาสดี สามารถพัฒนาตนเองจนถึงขั้นที่ผมคิดว่า มีความสามารถที่จะช่วยคนอื่นที่มีโอกาสน้อยกว่าผมได้แล้ว คนพิการจะมีคุณค่าตามที่ตนเองและสังคมหวังไว้ก็ต่อเมื่อ ได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเอง คือนอกจากจะช่วยตนเองได้แล้ว ไม่เป็นภาระกับใคร ยังต้องสามารถช่วยสังคมหรืออย่างน้อยที่สุด ก็ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ก็น่าจะจัดได้ว่าเป็นพลเมืองดีเหมือนกับบุคคลทั่วไป สามารถอยู่กับผู้อื่นได้ โดยยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ชาตินี้ก็จัดได้ว่าไม่เสียชาติเกิด แม้จะเกิดมาด้อยโอกาสกว่าคนอื่นเขา แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะใฝ่ดี เราก็สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคม เยี่ยงประชาชนพลเมืองที่มีประโยชน์ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าต่อประเทศชาติ และแก่โลกคนพิการ ถ้าไม่เอาแต่คิดมาก น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา หรืองอมืองอเท้า นอกจากเราจะสบายใจและประสบผลสำเร็จในชีวิตเรา บางกรณี เราคนพิการอาจเป็นตัวอย่างหรือแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาเกิดมา มีอวัยวะสมบูรณ์ครบอาการ 32 ประการ แต่มีจิตใจอ่อนหวั่นไหวต่อชีวิตไม่สู้ชีวิต ถ้าเราทำให้เขาเห็นว่าคนพิการก็ยึดคติที่ว่าชีวิตต้องสู้ คนเราพิการเปรียบตนเองเป็นตุ๊กตาล้มลุก อาจไม่มีขาไม่มีแขนไม่มีตาไม่มีหู แต่ตุ๊กตาล้มลุกใครก็ผลักตบตี พอปล่อยพลันก็ลุกขึ้นยืนได้ทุกที ภาพประกอบ ขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการศึกษาพิเศษค่ายอพยพผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา หน้าที่การงานและการกุศล 1. ตั้งแต่พุทธศักราช 2507 ถึงพุทธศักราช 2541 มีส่วนร่วมและผลักดันการพัฒนาด้านการศึกษาสำหรับคนตาบอดในประเทศไทย วงเล็บเปิด ทั้งการเป็นครูสอนโดยตรง และริเริ่มโครงการที่เป็นประโยชน์หลายโครงการ วงเล็บปิด 2. ตั้งแต่พุทธศักราช 2510 ถึงพุทธศักราช 2541 มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยร่วมเป็นกรรมการองค์กรของคนตาบอด ในช่วงระยะเวลาของการเริ่มจัดตั้ง และเป็นกำลังสำคัญสนับสนุนอยู่เบื้องหลังการบริหารงานองค์กรของคนตาบอดหลายแห่ง ตลอดจนความสำเร็จของคนตาบอด ซึ่งเป็นทั้งลูกศิษย์และมิตรสหาย 3. ยกระดับคุณภาพชีวิตเยาวชนคนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษา เนื่องจากมีอาชีพครู จึงมีโอกาสถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการและให้คำปรึกษาแนะนำเสนอแนวทางใหม่ เพื่อพัฒนาการศึกษาของคนตาบอดไทย 4. สนับสนุนสถานภาพคนพิการในสังคม โดยการร่วมเป็นคณะกรรมการและเป็นสมาชิกองค์กรของคนตาบอดหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะร่วมเป็นคณะผู้เริ่มการจัดตั้งองค์กร เช่น สมาคมคนตาบอดกรุงเทพ ซึ่งในปัจจุบันคือ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย โครงการปีละวัน ซึ่งเป็นองค์กรที่สนับสนุนให้คนตาบอดยึดมั่นคุณธรรมแห่งความกตัญญูกตเวที และความเสียสละโดยการบริจาค และเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ เป็นที่ปรึกษากรรมการชมรมสตรีตาบอดแห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันได้รับการจดทะเบียนเป็นสมาคมสตรีตาบอดในประเทศไทยและอื่นๆ 5. สร้างทัศนคติที่ถูกต้องของสังคมต่อคนพิการ ด้วยการใช้ชีวิตในสังคม ทั้งในสำนักงานและกลุ่มอื่น เช่น เป็นสมาชิกจสร้อย ชมรมคนนอนดึก ก็ได้แสดงบุคลิกภาพ ความสามารถและความสำเร็จ ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องยอมรับและชื่นชมเป็นผลให้ทัศนคติที่ถูกต้องต่อคนพิการ ความสามารถพิเศษคือ การใช้ภาษาอังกฤษ การดนตรี การประพันธ์บทร้อยกลอง และประพันธ์เพลง และการพูด 6. เปิดโลกคนพิการไทยให้มีความสัมพันธ์กับคนพิการนานาชาติ ด้วยการที่ได้รับเชิญไปศึกษาและร่วมกิจกรรมในต่างประเทศหลายครั้ง ซึ่งเกิดประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาโลกทัศน์ของคนพิการตาบอดไทย โดยได้สนับสนุนและหาทุนให้คนตาบอดไทย มีโอกาสเดินทางไปศึกษาอบรม และร่วมกิจกรรมในสถาบันต่างประเทศจำนวนไม่น้อยกว่า 10 คน 7. ในฐานะสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่พึ่งพาแก่บรรดาคนตาบอดรุ่นน้อง และเพื่อนฝูง ทั้งด้านความรู้ ขบวนการแก้ปัญหา การแปลภาษาอังกฤษ และให้ความร่วมมือช่วยเหลือด้านอื่นๆ ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่น ผลงานที่หลากหลายมีทัศนคติที่สร้างสรรค์ ทำให้ได้รับเลือกเป็นคนพิการตัวอย่างประจำปี 2528 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ภาพประกอบ ประชุมสัมมนาศึกษาดูงาน ร่วมงานกับองค์กรคนพิการในต่างประเทศ